ไม่กล้าเกาะเลยแล้วมันหล่น เสียวเสียว
เอาจัด ได้อยู่ขึ้นอีกหน่อยนึง
เกาะกิ่งนี้มันก็ร่วงดิ
ไม่ร่วง ไม่ต้องสนเลยไอ้มินไปจับกิ่งนั่นเลยเคยเหยียบ เออจับแล้วเหยียบ มือซ้ายไปคว้าข้างบนเลย เออ เชี่ยฝนตก เร็วๆรีบฟัน โอเค เฮ้ยไอ้มินไปเหยียบกิ่งดิมิน ขึ้นไปข้างบนเลยเออ ดูกิ่งด้วยไม้ตายเปล่า เออพอละ มีตัวกิ่งนี่ที่มึงจับอ่ะกิ่งนี่นี่นี่ เอ้ยนั่นด้วย สองกิ่งพอแล้วเออนั่นแหละไอ้ใหญ่เกินใหญ่เกิน เออแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยล่างอีกล่างอีกเออ